สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะฮะก็สองทุ่มห้าสิบแล้วนะครับ ดู คนยังเยอะเหมือนเดิมนะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันว่าเยอะขนาดไหนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย โอ้ เอฟ ซี เดินทางเดินทางมาอย่างต่อเนื่องมากเลยนะฮะผมนั่งอยู่ตรงหน้าอบตนะฮะโอ้ทุกเส้นทางนะครับ ก็มีแต่ เอฟ ซี ขับรถขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินเข้ามาในงานนะครับแบบเยอะมากจริงๆ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นี่ขายบัตร
จังหวัดศรีสะเกษ ที่ท่านเดินทางมาเปิดการเปิดงานในวันนี้ครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกครับพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างอำเภอว่าจะเป็นอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
นี่ฮะข้างในนะฮะ
บึงบูมครับราศีสไลด์พี่น้องอุทุมพรวิสัยครับที่เดินทางมาหอดเป้าจันจ้องมองครับพี่น้องครับตอนนี้หมอลำสาวหน่อยเพชรบันแพงกำลังถึงทำการแสดงแล้วนะครับวันนี้พบพ่อกันแน่นอนชุดใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการครับบริหารโดยหนุ่มโจยมนินทร์ครับผู้บริหารหนุ่มรูปหล่อครับ
นี่ฮะผู้จัดการใหญ่
ไฟแรงพร้อมกับน้องอุ้งอิงเพชรบ้านแพงนะครับพร้อมกับศิลปินมากมายครับอยู่บนเวทีสองหน่อยเพชรแพงวันนี้ครับพี่น้องครับ
หมอน้ำดอทคอม นะฮะก็ ได้กล่าวเปิดต้อนรับ นะครับเอฟ ซี
บัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ที่มางานในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปทักทายหน่อย
เอาเขามาเบิ้งหมอหลอกหมอลำทำกันแล้วก็เบิ้งมวยพร้อมนะครับวันนี้มวยดังมวยดีนะครับวันนี้ทีมงานแดงผือใหญ่ครับวันนี้มาดูแลบริหารจัดการพี่น้องพร้อมกับทีมงานกรรมการตัดสินชุดยุติธรรมที่สุดนะครับ แดงผู้ใหญ่ว่ามื่อนี้ได้กรรมการชุดที่มาตรฐานและยุติธรรมที่สุด
เดี๋ยวผมจะมาดูมวยหน่อยละไม่เคย ไม่ค่อยไม่เคยเลยอะ
นะครับมาตัดสินให้พี่น้องนะครับ
เคยเห็นแต่ผ่านๆแต่ไม่เคยดูแบบมวยแบบจริงจังเดี๋ยวจะลองมาดูสักครู่หนึ่ง
เมื่อคืนสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหนองคู่ครับตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่บ้านธาตุน้อยครับอำเภอเขืองใน
อาจจะสายนิดหน่อยนะมันเดินยากนะทุกคนมันเป็นพื้นนาแล้วมันเดินคันนา
จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องครับ ถือว่าเป็นคิวงานที่ อยู่ศรีสะเกษนี่สาวหน่อยมีคิวงานหลายนะครับปีนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาชาวจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะเดือนนานี่ห่วยแม่นสีว่างกันอยู่ประมาณอันคิวนี่มันต่อกันโพดนะครับนะครับก็ย้อนว่าพี่น้องชาวศรีสะเกษในความอุปถัมภ์และการค้ำชู้สาวหน่อยเพชรบันแพงนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆก็แล้วกันนะครับอันวัน
นี่ฮะทุกคน
ปีที่แล้วก็เรียนอยู่บันเผือนะครับพี่น้องก็โอ้ยล้นวัดนะครับเมื่อนี้ก็ พี่น้องก็คือสิบ่ให้
หน้าเวทีจับจองเยอะมากเลยครับตอนนี้
อยากอายเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องคือสิมาให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคนทุกกับทุกฝ่ายเอาแต่บ้านหัวสร้างเอาแต่พี่น้องตำบลหัวสร้างก็โอ้ยพี่น้องก็สี่ห้าหกเจ็ดพันคนเป็นหมื่นนะครับเพื่อนี้เอามาให้กำลังใจน้ำกันครับพี่น้องถือว่าเป็นงานการกุศลสมทบทุนเบิ่งแย่งซอยกันพี่น้องครับด้วยความหักความสามัคคีพี่น้องเฮาเจ้าตำบลหัวสร้างจังเกิดงานดีๆอย่างสี่เกิดขึ้นมากครับก็ถือว่าต้องขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสร้างครับที่ใจปั้มใจใหญ่นะครับเพราะเอิญว่าคนใจปั้มใจใหญ่เด้จังจัดงานนี้สิเกิดขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าลำพังคาหมอลำกับสามแสนกว่านะครับให้สิคามวยเนี่ยนะครับเอามือนี่ก็ถือว่าพี่น้องได้ช่วยกันซื้อบัตรนะครับขอมากก็ถือว่าได้เป็นการสนับสนุนเบื้องแยกกันหลายฟ้าหลายปีบ้านหัวสร้างนี่ก็ได้เบิ่งหมอลำใหญ่พี่น้อง
น้องโซเฟียแต่งหน้าแล้ว
จังไดก็ได้เบิ่งหมอลำสิ่งหมอลำอย่างธรรมดาพี่น้องครับแต่มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่น ฟังอยู่ใสเขาก็อ่อนซ่อนในพี่น้องครับว่า
อาจารย์เดีย
คนตำบลหัวสร้างนี่ใจปั้มใจสปอร์ตว่าสั่นจ้างสาวหน่อยมาเบิ่ง
แม่นั่งอยู่ไหนอะ แม่นั่งอยู่ไหน
จ้างบ่แม่นจะจ้างนี่จ้างตั้งแต่โดนเลยนะครับพี่น้องครับอ่าจ้างแต่โดนแล้วก็ต้องการขอบพระคุณท่านผอผอกับคนรุ่นใหม่เพิ่นผอเรียนหัวสร้างเฮาท่านผอสุรพลราชธานี
แม่นั่งอยู่ไหน ไปกินเหล้ากับพ่อ อุ้ย ไปกินเบียร์กับพ่อไง
บ่เป็นคนทางไกลนะครับคนบัดเงียงกับจ้าเฮานี่ครับ
พ่อกินอะไร
อ่าคนบัดเงียงกับจ้าประสานกับท่านนายกนะครับประสานท่านนายกนะครับแล้วก็ได้จ้างหมอลองหมอลำวงใหญ่ไหมพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
วันนี้เล่นใกล้บ้านอาจารย์เดียนะทุกคน
อ่านะครับ
ครอบครัวอาจารย์เดียมาทั้งหมู่บ้านเลยครับ
มื้อนี้นุ่มโจเจ็ดโมงเช้ากับบ่เตยล่าเด้ออยู่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาขอเสียงผู้ยุ่งกันเอาเจ็ดโมงเลยแล้ว เออบ่แม่นลุงอีกเรื่องแล้วพักกันเมื่อเด้ เอออยู่น้ำกันสักวันนะครับเอออยู่น้ำกันสักวันอ่าขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับเอาพี่น้องอยู่ทั้งนอกเด้อเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วกับลงมานะครับทางอาศีลาสั้นแน่นะครับแต่กะ
พื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับทุกคน
ย้อนว่าสถานที่เฮามัน
มันดูเหมือนว่าคนไม่เต็มแต่พื้นที่มันกว้าง
นะครับเป็นมองลุ่มต่ำลุ่มสูงนะครับเอากับเบิ้งเงี้ยงกันพี่น้องครับขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่จากตำรวจสถานีภูธรอำเภออุทุมพรพิสัยขอบคุณเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารจาก
นะ
ค่ายกองกำลังสุรนารีสองส่วนสองแยกสองจาก
อ๋อเจอละ มามากันทั้งครอบครัวเหรอทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ขอบคุณชลบอปพลกำนันผู้ใหญ่บ้านเฮาทุกกำทุกฝ่ายครับนี่มันเป็นการร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายที่ทำให้เกิดงานวันนี้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆผมผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับดอทคอมได้แต่ให้กำลังใจพี่น้องครับเอออยากให้พี่น้องมาเบิ่งกันหลายๆพี่น้องบ้านผือบ้านเดือ
อ๋อ ดีไหม
พี่น้องบ้านหัวสร้างบ้านข้อบ้านหอยพี่น้องบ้านยั่งดอ พี่น้องบ้านน้องวาบ้านสำโรงน้อยครับพูนบ้านโน้นสังบ้านโน้นแตนนะครับก็ให้มาให้กำลังใจน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพูนบ้านกุ้งบ้านบึงไก่พี่น้องครับเออบ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ได้กันเด้อครับพี่น้องมาเบิ่งหมอลำกันเป็นกำลังใจท่านนายกเพราะว่าปีหน้านี่ท่านนายกแห่งสิจ้างต่อนี่พี่น้องครับนี่ใครพี่น้องมาให้กำลังใจหลายนี่ปีหน้าสิจ้างให้พี่น้องว่าพี่น้องอยากเบิ่งหมอลำอีกวะ
เนี่ยเอฟซีมากันเยอะจริงๆเลยครับทุกคน นี่ผู้จัดการใหญ่หมอลำดอทคอม นั่นเอง นี่ไม่ยอมออกมาหน้าเวที
การท่านนายกประวิตรสิจ้างต่อพี่น้องสิเบิ่งอีกบ่ปีหน้าครับ อ่าขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเข้ามาให้กำลังใจน้ำกันพี่น้องครับ วันที่สี่กุมภาพี่น้องครับวันที่สี่กุมภาส่งข่าวพี่น้องเฮ้าชาวตำบลหัวสร้างพี่น้องชาวใกล้ชิดติดเคียงครับสี่กุมภาครับปฐมบันเทิงศิลป์ครับงานฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านวัดหนองใหญ่ศิลารามบ้านโนนแตนตำบลแขมอุทุมพรพิสัยนะครับพี่น้องสี่กุมภาพี่น้องไปเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์น้ำกันเด้อสอดแจ้งคือกัน นะครับอายุที่บ้านโนนแตนเด้อพี่น้องเด้อบ้านโนนแตนใกล้ๆเฮานี่ละเออฟากโค้งมานี่ก็แม่นมาโนนแตนมาโนนสูงใหญ่
เดี๋ยวกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะผมต้องลอดเข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะผมขอลอดไปข้างในก่อน
พี่น้องอย่าลืมไปกำลังใจน้ำกันครับโดยทีมงานผู้จัดการใหญ่ หมอลำแฟนคลับ ดอทคอม เหมือนเดิมครับผม
อย่าเพิ่งกดหนีนะครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการชุมชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายครับให้ข้อไว้วางใจทีมงานผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ ดอทคอม ครับ เวลาสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับท่านคณะกรรมการนะครับเพื่อจะเปิดการเปิดงานนะครับ
อ่ะเข้ามาแล้วถ่ายได้ปกติแล้ว
ตอนนี้ท่านผอ.ครับท่านนายกเดินทางไปรับท่านสส
สวัสดีจ้าคนสวยของพี่
อยู่ทางหน้าประตูนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเปิดหมอลำก่อนนะครับ
วันนี้เต้นได้แล้วใช่ไหม
เต้นได้แล้วค่ะพี่
เด้อนะครับเพราะว่าพี่น้องถามหมอลำหลายนะครับ
เมื่อวานนี้ที่ไม่เต้นก็คือไปดูปฐมมาใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวเขา
เอาตรงไหนมาดู
แซงผู้จัดการใหญ่ได้นี่
จะตายอยู่แล้ว
นะครับ ขออนุญาตรับท่านสสแล้วเขาก็เปิดการเปิดงานเปิดหมอลำบนเวทีแล้วคอยไปเปิดมวยเนาะท่านเนาะนะครับ พอหมอลำจะได้รู้ว่าการแสดง
เราขึ้นไปหาผู้จัดการใหญ่หน่อยละโอ้ยไม่รู้นะวันนี้มาถ้ามาจะต้อนรับอย่างดีเลย
ถึงหน้าที่สามทุ่ม แจ้งนะครับเดี๋ยวหมอลำสิว่าหมอลำนั่งบนสอดแจ้งอีกกันที่ยากอยู่แล้วเนาะนะครับพี่น้องอยากเปิดหมอลำก่อนนะครับพี่น้องเนาะ
เนี่ย
ผู้ใดแฟนคลับอุ๋งอิ๋งขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับ ทำไมไม่ออกไปข้างหน้า
บอยอย่างผู้หญิงความรอโอกาสไว้ตั้งนานเลย ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องให้กำลังใจครับโอ้สำหรับอุ้งอิงปีนี้มาแห้งครับพี่น้องอุ้งอิงปีนี้มาแรงมากครับมือขึ้นพ้นจะมามือฟ้ามั่วดินพี่น้องครับมือขึ้นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ้งอิงเพชรบ้านแพงอุ้งอิงกับเป็นคนศรีสะเกษบ้านเฮาผู้จัดการใหญ่กับเป็นคนศรีสะเกษคือกันบ้านก็ไกลนะครับนี่ผมอยู่บ้านผือ
อืม
เออบ้านผือตำบลผือใหญ่อยู่ใกล้นะครับไปสามกิโลก็ฮอดบ้านผือ
บ้านผือไม่ใช่ขอนแก่นเหรอ
เออผู้เอง โอ้ยมันไม่ใช่บ้านผือขอนแก่นนะบ้านผือขอนแก่นต้องเป็นปฐมนะเออแต่นี่บ้านผือโพศรีสุวรรณแต่กันไหนไม่มีโอกาสมาดูแลที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับเอ่อปีที่แล้วก็ได้ที่บ้านผือคนล้นวัดพี่น้องคนล้นวัดนะครับฮอดไม่มองสิอยู่ในปีที่แล้วนี่เลยที่บ้านผือ ยอมรับว่านุ่มโจเพิ่นสั่งว่องนะครับแล้วก็สั่งให้ เอฟ ซี ฐาน เอฟ ซี โอ้ติดตามหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณเพิ่นหลายๆยอดน้ำอกน้ำใจพี่น้องเฮาครับพี่น้องอุทุมพรพิสัยจ้างหมอลำหลายพี่น้องเชื่อว่าปีที่แล้วนี่อุทุมพรเป็นอำเภอที่จ้างหมอลำเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเอาปรบมือให้คนอุทุมพรเนี่ย เออจ้างหมอลำกับจ้างโพดปานนั้นคนอุทุมพรถูกทุกตรงไหนนี่จ้างหมอลำจะราคาสามสี่แสนอุทุมพร เออจ้างปฐมระเบียบสาวน้อยศิลปินผู้ไทยมีแต่อุทุมพรจ้างนะครับมีแต่จ้างแต่วงใหญ่ๆสามสี่ห้าแสนนะครับนี่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่พี่น้องให้อนุรักษ์วัฒนธรรมก็ว่าได้นะครับ
ต้อง stand ไม่ต้องจับป่ะ stand
นะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยว ปีหน้า ข้อสงฆ์เพิ่นจะแจ้งที่งานว่าปีหน้าที่ทำการแสดงแล้วและที่จ้างต่ออยู่ไสตะวันได้ยินว่าบ้านโดดบ้านโดดโพธิ์ศรีทวนกับจ้างต่อหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอกับจ้างต่อคือกันครับหวังว่าพี่น้องหัวสร้างเบิ้งแล้วสิจ้างต่อเด้อ อื นะครับตอนนี้เดี๋ยวรอคณะกรรมการสักครู่ครับโอ้วันนี้ท่านผู้กำกับมาเองครับผมสวัสดีครับท่านผู้กำกับ ครับผมแล้วก็ท่าน อ๋อท่านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย อ๋อท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับนะครับก็เดินทางมาเองวันนี้นะครับ
สิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหก สิบห้าสิบหก
วันที่สิบห้ามกราคมครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงการแสดงอยู่ที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคนตำบลสำโรงอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับสิบหกมกราคมแสดงอยู่ที่วัดโพ้นคาตำบลโพ้นคาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง สาวน้อยพูดเลยนี่พูดเลยนี่พูดลุงโจจะต้องเกี่ยวไผ่เด้อเอาพื้นที่นี่นักแข่งในช่วงนี้เด้อเพราะเป็นสิพ่อหน่อยสี่สิบคิวหรอบ่ ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบสี่เกตดีบ่ป้ากี่ทั่วร้อยร้อยเจ็ดสิบสี่เกตเฮ็ดอะไรอยู่นี่เนาะลุงโจ วันนี้อาป้ามาเองครับโอ้โห วันนี้อาป้าผมมาครับอ่าอาป้าพี่น้องเอิ้นว่าเฮียก่อเฮียก่อนี่คือขวัญใจของคนทุกคนนี่นะครับสวัสดีครับอาป้าครับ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 วันนี้อาป้ามาเองครับผมอ้าวมอบหน้าที่ต่อส่งไม่ต่อให้พิธีกรประจำตำบลหัวช้างครับเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานนะครับ
อ่านี่นะฮะผู้จัดการใหญ่ของเรา นะโอ้โห นึกว่าโค้ชฉกที่ไหนมา ได้ยินเสียงมาแต่ไกลรีบมาหาเลยเนี่ย
ครับตอนนี้นะครับทางทีมงานนะครับ กำลังขึ้นสู่เวทีนะครับ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะฮะขอทักทายกับผู้จัดการใหญ่ก่อนนะครับ
สองทุ่มตรงนะครับทางทีมงานจะทำการแสดงนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้